เอาละฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม World Snooker นะครับหรือสนุกสิบเก้านั่นเอง นะสำหรับคนชอบแทงสนุกเลย อยู่บ้านนะฮะช่วงโควิดไปไหนไม่ได้ชอบแทงสนุกก็สำหรับเกมนี้เลยเป็นเกมที่ เหมือนจริงมากๆเลยนะครับเหมือนจริงมากๆเราสามารถปรับได้หลายโหมดเลยจะเล่นออนไลน์เล่นรวดเร็วหรือว่าเล่นเป็น ranking นะครับสามารถเลือกตัวละครของเราได้เลยนัก snooker ที่ชอบเลย นะฮะ ผมว่ามันเจ๋งอะใช้ได้เลยช่วงโควิดนี้โต๊ะปิดนะไปไหนไม่ได้ก็ ซ้อมเหลี่ยมผมว่ามันใช้ในการซ้อมเหลี่ยมได้เลยนะฮะสำหรับการดูเหลี่ยม เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันแบบ Quick Match ละกัน ฮะ เอาสักสามเฟรมไหม เฟรมเดียวดิ แล้วก็เลือกสนาม เป็นที่ไหนอะ เอาเป็นประเทศไทยไหมแสงโสมนี่ <coughs> เลือกตัวละครนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนไทยของเรา นะฮะตอนนี้พี่เอฟนะฮะ เทพชยาอุ่นหนู อยู่ไหนเอ่ย อ่ามีซันนี่ด้วยนะครับ อ่านี่ฮะ มีหมูนะครับหรือว่านพพลแสงคำแล้วก็มี F นะครับเทพยาอุ่นหนูเป็นตัวละครที่เราจะใช้เล่นในวันนี้นะครับ เราเจอใครอะแก้มือไหมกับจัดทำ โอ้เจอระดับสูงเลยนะครับ จัดทำเลยอ่ะจะแพ้ชนะก็อยู่ที่มือผมนะเราลองไปเล่นดูนะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อยู่บ้านแล้วอยากจะเล่นเกมอะไรชอบแทงสนุกหาเกมสนุกดีๆไม่ได้ก็นี่ครับเกมนี้เลยนะครับ ไป
Hello and welcome to this exhibition match from the Bangkok Convention Centre here in Thailand.
ว้า วดูภาพเนี้ย
Thank you, ladies and gentlemen. The first frame, Judd Trump to break.
เรามาลองดูมาว่าเหมือนในทีวีไหม หรือว่า
Oh, that's careless.
เวลาเราเล่นแล้วมันเหมือนกันในทีวีไหมเวลาฝีมือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นแถบค่าพลังนะว่าเราจะแทงแรงแค่ไหนถึงจะมีลูกศรช่วยเราแต่ว่าถ้าเราบางมากไปหรือว่าเป็นเหลี่ยมยากไปเขาก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยบานๆเห็นไหมเนี่ยเราลองดูเนี่ยมีเสียงจามเจอผมว่ามันโอเคเลยเปลี่ยนมุมกล้องโอเคจะลงไหมเพิ่มแรงหน่อยไหม
Tricky pot
นี
coming up.
่
That is a quality opening red.
กินอะไรครับ
One.
เนี่ยนะปัญหาว่าจะกินอะไรอ๋อกินดำดำมีลูกเล่นนะฮะลดน้ำหนักลงครับนี่เป็นไงหน้าแทงนี่สวยงามครับเฮียลงไหมเนี่ยสกรูต้องสกรูแล้วล่ะสกรูเจาะอะไรชีวิตจริงผมว่ามันจะเล่นง่ายแต่นี้ไว้สำหรับเหมือนแบบว่าดูเหลี่ยมนะครับมันจะถึงหลุมไหมเนี่ยเนี่ยมัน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 
Eight.
That's ended up more awkward than he would have wanted.
บังคับ ยาก โอ้โห
Nine.
ใจจะวายถ้าเป็นในชีวิตจริงอะไรจะง่ายกว่ากันชมพูดิใช่ไหม น่าชมพูจะง่ายกว่า ลงหรือเปล่า เท่านั้นเอง ไม่เป็นไรมีแดงจ่อ ลงไหมเนี่ย
He's looking at the pot into the left centre.
ลง ไหม
He'll be looking to tighten up his game here.
โอ้ขอโทษพี่เอฟด้วยนะฮะที่ฝีมือผมไม่ถึงพี่ <laughs> โอ้ให้พี่เอฟแทงได้กันเอง
Thepchaiya Un-Nooh, nine.
<coughs> โอ้จัดกัน นะฮะจัดการเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนจัด ไม่สู้
Great shot. That's a really good safety.
ลงไหมเนี่ยบ่อย
He'll want to get this cue ball close to the cushion.
บ่อยลงไหม บูด ทีนี้เขาเรียกบูด อ่ะเราดูจัดทำแทงบ้าง อืมก็ยังพลาดอยู่ <coughs> เอาละตาเราบ้างมับ โอ้ย นี่ครับ ผมอ่อนจริงๆทั้งในเกมและในชีวิตจริง
That was a really tough shot, and it hasn't worked out all that well.
อืมเรียบร้อยทีนี้จะไปเหลืออะไรอ่ะ เลยยึดกลับมา กดน้ำเงินแล้ว
One.
อ้าวเล่นยังเล่นน้ำตาลอยู่
Nicely positioned for the red.
แคนนอนแบบนี้ เรียบร้อยดีครับ ไม่หมดก็เหลือน้อย
Five.
ถอยมา อินดำ ยังมีแดงลอยอยู่
Six.
ซ้ายมือ ในดูข้างชิงก่อน เหมือนในชีวิตจริงเลยเหมือนในในใน
Thirteen.
การแข่งขันจริงเลยนะครับดูสิ วางน้ำหนักสิ เป๊ะ
Position looks good for a colour.
Fourteen.
ๆอืม ผมต้องขอโทษพี่เอฟด้วยจริงๆ
Nicely played.
<laughs> เล่นฝีมือไม่ถึงนะครับ
Twenty-one.
เล่นเล่นถือว่าสำหรับคนที่มองเหลี่ยมออกนะครับ มันสามารถลบลบไอ้นี่ได้ด้วยนะ ไอ้ลบ
Twenty-two.
ลบเส้นอะ เส้นที่ว่าไปหาหลุมอะ ถ้าใครอยากลองเหลี่ยมก็ก็ลองดู หมดโต๊ะแน่ๆ
Twenty-nine.
อืม
Thirty.
เอาละ ตามมาเก็บลูกลอยรอบนอก
Thirty-three.
ปัญหาของจัดก็จะเป็นลูกข้างชิ่ง แต่ก็แดงหมดตรงนี้ก็น่าจะขาดแล้วนะ เพราะผมนำอยู่แค่เก้าแต้มอืม
Thirty-four. Thirty-nine.
He's taking this red on.
อืม
What a top shot that is.
ไม่มีพลาดเลย
He really looks in fine form at the moment.
Forty.
อืม อ้าวเปลี่ยน
Well, that'll annoy him.
อ้าว โอกาสเป็นของพี่เอฟนะฮะ
Foul.
เทพชนะคุณ หนู
Judd Trump, forty. Thepchaiya Un-Nooh, seven.
Well, the ball's in his court, so to speak.
อ๋อ รออะไรล่ะ
Let's see what he decides to do here.
จะลงไหมเนี่ย
Aiming for the right centre here.
อืม มาเราบ้างสินี่
One.
Nicely played onto a red.
Eight.
เอาล่ะ ถึงตาเราบ้าง
Nine.
แต่ทีนี้มันมีลูกติดชิ่งอยู่เนี่ยสิ จะทำยังไง แนบชิ่งเหรอ แนบชิ่งเหรออืม
That hasn't really worked out at all.
แนบชิ่งไม่ได้ก็ ต้องเบิ้ลแล้ว
Sixteen.
ไปเบิ้ลเก่งๆ ลองดู ไข่เบิ้ลเก่งๆ ลองดู
He's fortunate there.
Seventeen.
ว่ายากไป แชมพูจะง่ายกว่า
Half a chance here.
อืมไม่ลง เอาละ
Thepchaiya Un-Nooh, seventeen.
บนโต๊ะเหลือสี่สิบสามผมมองว่าในชีวิตจริงผมว่ามันลงนะ แต่ขึ้นอยู่กับปล่อยคิวนะ ใช่ไหมอ๋อ มันแทงสกรูไม่ได้ ลืมดู เอาเป็นไซส์ไปแล้ว ก็สบาย
This is tough.
Oh, wonderful shot.
เยี่ยม
One.
อืมเป็นโควิดมันอะไอจังเลย
This really is tricky.
ปื๊ด
Nicely done.
Quality cueing there, really good.
Eight.
He's lining this one up to the middle pocket.
ชิดไปแล้ว อื ม
He won't be happy with that.
ชิดไปแล้วอย่างนี้ก็ต้องทำไงเพื่อนๆวางสนุกสิ
Nine.
ใช่ไหม
That's what he was going for, and he's played it well.
Thepchaiya Un-Nooh, nine.
อือหือแล้วเป็นไง จัดแพ้แล้วแน่ครับ
Not what he intended at all. He'll be annoyed with that.
ถ้าผมไม่พลาดนะ ถ้าต้องแพ้
This should be easy enough.
จะต้องแพ้สิ ต้องฝึกเล่นอีกหน่อยนะครับผมว่าน่าจะกะน้ำหนักได้
Two.
จะแรงไปแม่ ประมาณนั้นก็น่าจะโอเคแล้วเบาหน่อยดีกว่า
He's looking to pop this into the right corner.
โอ้โห เนี่ยลองแทงซ้ายดูมันมีผลนะถึงจะตรงแต่ก็โอ้โหต้องใช้ความชำนาญเลย
Thepchaiya Un-Nooh, two.
จับกันนะครับ ในเกมยังกันดีเลย อือหือ
He's attempting to get the white tight on the cushion.
ส่งไปหลังน้ำตาล เยี่ยม แต่ก็น่าจะเห็นนะ
Half a chance here.
อือหือ น่าจะแพ้แล้วล่ะ
Three.
Not an easy one, but a half chance. What a beautiful pot that is.
Just look at that for a positional shot. Superb.
Seven.
That could have finished a little better.
Twelve.
Not what he intended at all. That's a poor shot.
ก็ น่าจะยังมีโอกาสอยู่
Judd Trump, twelve.
Well, he's looking at potting this into the right corner pocket.
น่าจะยังมีโอกาสอย่างที่ผมบอกนะครับ ดำลงแล้วก็ชนะ
Six.
This for the frame.
นี่ครับ F พี่ F นะฮะโกงความตายทั้งเรื่องจริงแล้วก็ในเกมนะสุดยอดมากเลย นะ
Thirteen.
อื ม
And the first frame, Thepchaiya Un-Nooh.
โอ้โห
That's the frame in the bag.
เนี่ยครับ
He's taken a one frame lead here and seems in pretty fine form.
พี่ F โกงความตายได้
Thank you. The second frame, Thepchaiya Un-Nooh to break.
ก็ ผมมารีวิวให้แค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้ลองเล่นดูว่า อ่ามันดีไหมมัน มีอะไรที่ ผมยังไม่รู้อีกหรือเปล่าหรือว่า เพื่อนๆเล่นก็มาแชร์มาจอยกันได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ว่างๆและชอบเป็นเอ่อเป็นนักกีฬานะครับชอบแทงสนุกผมว่าเกมเนี้ย เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบาย